สวัสดีครับลูกเพจทุกท่านครับขอต้อนรับสู่รายการคลินิกพืช by พี เอ็น เกษตร สองพันสิบแปด นะครับผมแท็กซี่ดำเนินรายการเช่นเคยนะครับก็เห็นยาวางบนโต๊ะแบบนี้นะครับก็เป็นช่วงอื่นไม่ได้เลยนะครับก็จะเป็นช่วงตอบถามตามโพสต์นั่นเองนะครับก็วันนี้มีเรื่องราวคำถามอะไรบ้างนะครับแอดก็จะมาตอบให้นะครับทุกๆสัปดาห์นะครับเราก็จะสรุปรวบยอดนะครับว่ามีโพสต์อะไรนะครับหรือว่ามีคำถามอะไรหน้าหน้าเพจหน้าโพสต์บ้างนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับอ่าวันนี้นะครับเมื่อสักครู่นะครับเมื่อสักครู่นี่แหละผมก็ได้โพสต์ไปพอดีมีอ่าคนเข้ามาในเพจนะครับก็น่าจะเป็นอ่า ผู้ติดตามท่านใหม่เนาะก็มาถามว่าเอ่อเพจแอดเนี่ย หรือเพจเราเนี่ยนะครับแตกจะแตกต่างจากเพจที่เขาขายยาทั่วไปยังไง นะครับผมก็นึกอยู่สักพักหนึ่งนะครับเราก็ตอบว่าเรา ไม่ได้ขายยานะครับแต่เราขายวิธีการแก้ไขปัญหานะครับและเราก็เป็นที่ปรึกษาคอยแนะนำช่วยเหลือนะครับทุกๆคนนะครับแล้วก็พยายามจะเลือกนะครับวิธีการนะครับหรือแนวทางนะครับหรือทางเลือกที่จะช่วยแก้ไขปัญหาส่วน ท่านจะเลือกวิธีไหนก็แล้วแต่ท่านท่านจะฟังแอดแนะนำไหมก็แล้วแต่ท่านนะครับก็ส่วนใหญ่แล้วคนที่เคยใช้บริการนะครับหรือว่าเคยมาปรึกษากันก็จะเข้าใจเรื่องตรงนี้ดีนะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับท่านที่เข้ามาใหม่แล้วก็ขอบคุณสำหรับคำถามด้วยนะครับที่ถามเข้ามาบางทีมันก็ทำให้แอดหยุดนึกคิดนะครับฉุกคิดมาว่าเอ๊ะที่เราทำอยู่ทุกวันนี้เราเราทำเพื่ออะไรเพื่อใครนะครับมันทำให้เรายังมีกำลังใจแล้วก็มีความมุ่งมั่นที่จะทำ แบบนี้ดีๆ คิดแนวทางดีๆช่วยเหลือ เกษตรกรช่วยเหลือลูกเพจลูกค้าทุกๆท่านแบบนี้เรื่อยๆไปนะครับก็มีหลายๆท่านมายกนิ้วเยี่ยมให้เลยนะครับคุณสุรางรอดไผ่นะครับคุณ สมนึกแล้วฮะสมสมนึกนะฮะอ่านผิดขออภัยคุณนโมนะครับ คุณสาธิตโอนะครับบอกอันนี้จริงนะครับคุณหลังวังแย้เพจนี้สุดยอดนี่ขอบคุณเลยนะครับคุณธนวัฒน์นะครับก็บอกว่าเพจนี้ให้คำแนะนำที่ดีนะครับแล้วก็คุณ วิทยานะฮะมาเซลบอกว่า ถ้าไม่ซื้อยาก็มาทานกาแฟที่ร้านได้นะครับคุณแรงแต่ไม่ร้ายไม่แคร์แล้วแต่คุณเลยนะครับขอบคุณสำหรับความรู้ดีๆนะครับก็ขอบคุณเช่นเดียวกันนะครับที่มาติดตาม เพจเรานะครับคุณสามารถศิริเวชนะครับก็บอกว่าจริงครับอ่าขอบคุณมากเลยนะครับอ่าแล้วก็ขอบคุณทุกการกดถูกใจขอบคุณทุกการกดแชร์นะครับก็ตรงนี้ก็แอดก็ ได้รับนะครับแล้วก็มีความสุขทุกครั้งนะครับที่เห็นลูกเพจ ให้ คำแนะนำให้คำชมนะครับหรือว่า บอกแนวทางเพื่อให้แอดได้ได้คิดหาแนวทางใหม่ๆมาช่วยเหลือทุกๆท่านนะครับอ่ะโอเคเราว่ากันต่อเลยนะครับเมื่อวานแอดก็ได้โพสต์ในกลุ่มของสารต้านไวรัสแล้วก็ตัวยาที่เอาไว้กำจัดแมลงพาหะที่จะทำให้เกิดโรคไวรัสและก็ตัวคุมไข่นะครับก็มาเป็นเซตก็เลือกใช้เอาท่านไหนใช้มากใช้น้อยก็แล้วแต่ท่านนะครับโอเค อ่าพร้อมนะครับตัวแรกแล้วกันนะครับที่ที่ที่มีอยู่ในอยู่ในรูปนี้เนาะอ่าอยู่ในรูปนี้นะครับอ่าเดี๋ยวลองไปดูโพสต์ก่อนหน้าได้นะครับตัวแรกก็คือตัวไวรัสตัวเนี้ย ก็หลายๆท่านก็จะบอกว่ามันมียารักษาไหมไอตัวไวรัสก็ยังยืนยันว่ามันไม่มียารักษานะครับแต่ปัจจุบันเนี่ย นักวิชาการเขาก็มีการค้นพบพวกกลุ่มฮอร์โมนชนิดใหม่ๆพวกกรด ซาลิกซาลิกนะครับพวกนี้มันจะทำให้พืชสร้างภูมิคุ้มกันเพิ่มมากขึ้นได้นะครับแต่ในปัจจุบันในบ้านบ้านเราเนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีเทคโนโลยีในการที่จะไปตรวจวัดตรงนั้นมากแต่ต่างประเทศเขาไปไกลแล้วนะครับก็เลยพวกตัวยาพวกนั้นเนี่ยมันจะไปอยู่ในร่วมรูปของอาหารเสริมนะครับมันก็จะจดทะเบียนเป็นอาหารเสริมแต่ก็ให้เข้าใจว่าอ๋อไอตัวนี้เขาใส่สารตัวที่ผมว่ามาเนี่ยมันเพื่อช่วยทำให้พืชต้านทานไวรัสได้หรือมีภูมิคุ้มกันมากขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็ใช้ร่วมกับยาที่กำจัดแมลงพาหะเพื่อลดการติดเชื้อหรือการแพร่กระจายนะครับนี่ก็คือตัวนี้นะฮะ ตัวไวรัสนะครับอ่าตัวนี้อ่าถ้าท่านใดที่ปลูกพวกพริกมะเขือถั่วแตงมะละกอฟักทองพวกนี้จะเจอปัญหาไวรัสบ่อยนอกจากท่านท่านใช้ยากำจัดพวกแมลงหวี่ขาวเพลี้ยไฟแล้วเนี่ยท่านจะต้องมีพวกกลุ่มพวกสารพวกนี้เข้าไปช่วยเลยฉีดตั้งแต่เริ่มแรกเลยพอเริ่มมีใบจริงเริ่มฉีดได้เลยนะครับแล้วก็ฉีดไปได้เรื่อยๆนะครับสลับกับยาฆ่าแมลงแต่ตัวนี้ใช้ไปได้ตลอดมันจะทำให้พืชมีภูมิคุ้มกันมากขึ้นนะครับแต่ย้ำนะครับว่ามันไม่ใช่ยารักษาเนาะจะต้องฉีดตั้งแต่ก่อนมันเป็นเลยนะครับก็ประกบกับยาฆ่าแมลงพาหะไปเลยนะครับอ่ะโอเคนะครับท่านใดที่สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับตัวนี้ก็เป็น product ที่แอดขายประจำอยู่แล้วนะครับอ่ะตัวต่อมา พวกยาแมลงหวี่ขาวเริ่มต้นที่ท่านใช้กันก็ตัวนี้ใช่ไหมฮะก็คืออะเซทามิพิดนะครับพวกเนี้ยสมัยก่อนมันใช้ดีมากเลยเนาะในกลุ่ม สี่ เอ มันไม่ค่อยดื้อยานะครับก็ใช้ได้นะครับก็ถ้าไม่ได้ปลูกเยอะมากมายหรือว่าไม่ได้ปลูกบ่อยก็ยังเป็นแนวทางที่ดีถูกมากนะครับตัวนี้ก็อย่างซองนี้ก็น่าจะได้ประมาณสัก สี่ห้า เป้กำลังดีซองร้อยกว่าบาทนะครับ ตัวต่อมานะครับก็ตอนนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดที่คิดว่าได้ผลดีที่สุดเว้นแต่ว่าบางพื้นที่ใช้กันจนดื้อแล้วนะครับแต่ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวใหม่ที่สุดละ คือฟอนิคามิดนะครับตัวเนี้ยซองหนึ่งประมาณห้าสิบกรัมผมจะแนะนำอยู่ประมาณ สองถึงสาม เป้ต่อซองนะครับราคาก็จะขยับขึ้นมาจากอันนี้อีกหน่อยหนึ่งประมาณสักประมาณสักสองร้อยกว่าบาทนะครับอ่าส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับก็เมื่อกี้นี้กลุ่มยี่สิบเก้าเนาะกลุ่ม สี่ เอ กลุ่มยี่สิบเก้าแล้วก็มีกลุ่ม หนึ่ง เอ นะครับสารตัวนี้นะครับตอนแรกเป็นยาเก่าแก่นะแล้วก็กลับมาใช้ใหม่นะครับก็เอามาเป็นยาบวกยาสลับได้นะครับคือสารโพพ็อกซัวนะครับกลุ่ม หนึ่ง เอ นะครับซองนี้ก็เหมือนกันซองนี้ก็น่าจะประมาณสักสี่เป้ สามสี่ เป้กำลังดีนะครับก็ซองไม่แพงร้อยกว่าบาทเหมือนกันนะครับอ่าแล้วก็มาตัวนี้นะครับ สมัยก่อนนะครับมีอยู่บริษัทเดียวก็คือตัวนี้นะครับก็คือไพมีโทซีนยี่ห้อนี้นะครับก็ตัวนี้เป็นตัวต้นฉบับตัวแท้เนาะปัจจุบัน ราคาก็ยังคงสูงอยู่แต่คุณภาพเขาก็เขาก็เกรดของเขานะครับมาตรฐานสูงนะครับก็จะเป็นแบบนี้ซองหนึ่งอย่างเงี้ยประมาณสักน้ำ สองร้อยลิตรได้นะครับหนึ่งซองนะครับร้อยกรัมส่วนตอนนี้ปัจจุบันก็จะมีไพมีโทซีนอีกแหล่งหนึ่งแล้วกันนะครับอีกแหล่งหนึ่งราคาย่อมเยาวลงมาถูกกว่ากันกว่าครึ่งนะครับก็ตัวนี้ใช้ได้นะครับพวกนี้อยู่ในกลุ่ม เก้า บี อ่า เก้า บี เนาะอันนี้ตัวต้นต้นฉบับตัวแท้แล้วก็ปัจจุบันก็จะมียาที่อ่าเป็นยาสามัญเดียวกันนะครับแต่ก็อาจจะคนละแหล่งกันนะครับก็ราคาถูกย่อมเยาวก็เลือกใช้ตามความเหมาะสมเนาะโอเคนะครับ อ่าต่อมาหมดหรือยังอ่าต่อมาอันนี้ก็คือจะเป็นกลุ่มของพวกที่เป็นยาฆ่าตัวแมลงพาหะเลยต่อไปก็จะเป็นเรื่องของอ่าตัวคุมไข่ส่วนใหญ่อาจจะใช้อยู่กลุ่มนี้แหละกลุ่มสิบหกนะครับก็จะมีตัวบูบูโฟเฟซินที่เป็นรูปครีมตัวนี้จะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอส ซี เป็นครีมจะใช้หน้าง่ายๆฉีดผ่าดอกได้เลยนะครับส่วนถ้าเป็นตัวผงก็แนะนำไม่เป็นช่วงดอกเนาะตัวนี้มันจะบวกไอโซโพคาร์บมาด้วยนะครับบวกกับกลุ่ม หนึ่ง เอ มันข้อดีก็คือมันบวกมานะครับมันก็จะทำให้การต้านทานของแมลงยากขึ้นและพวกนี้มันไปมีผลต่อทำให้แมลงเขาเรียกว่าเป็นหมันแล้วกันนะครับมันทำให้ไข่ออกมาจำนวนน้อยลงฟักน้อยลงนะครับเป็นตัวน้อยลงก็จะทำให้ยืดอายุในการที่จะฉีดยาแมลงบ่อยๆได้นะครับก็ประหยัดเงินท่านไปได้นะครับถ้ามีพวกนี้บวกไปด้วยแล้วก็ ป้องกันการดื้อยาของแมลงได้ด้วยนะครับโอเคนะครับผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับก็ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ ตัวยาเป็นยาเครือเถาเนาะที่แอดได้โพสต์ไปก็ได้ฉีดเองกับมือเนาะได้ทดลองทดสอบกับมือนะแล้วก็ปรากฏว่าผลค่อนข้างดีนะครับรอบๆร้านแอดก็มีหญ้ารกเหมือนกันเราก็ฉีดยาทั่วไปนะครับจะเป็นเครือมันเสาเครือนู่นเครือนี่อะไรก็ตายหมดนะครับก็ถ้าสงสัยยังไงก็มาดูได้ที่ร้านนะ <laughs> แต่ถ้าเดี๋ยวดูไม่ได้เดี๋ยวจะไปเดินถ่ายรอบให้ดูนะครับก็จะ เวลาว่างก็จะจะ จัดการหญ้ารอบร้านเหมือนกันนะครับก็ตัวนี้ก็โอเคนะฮะอ่านี่สปอนเซอร์ของเราอยู่นี่เอ่ยนะครับตัวนี้เลยก็ใช้ในนาข้าวได้ในไร่อ้อยได้นะครับมันสำปะหลังไม่ได้นะข้าวโพดไม่ได้นะครับห้ามใช้นะครับพืชผักไม้ผลบางตัวต้องดูนะครับถ้าเป็นพวก ยางพาราเป็นปาล์มน้ำมันให้ใช้ได้ไม้ผลต้องต้องต้องดูเป็นบางตัวต้นต้องแก่นะครับแล้วก็ต้องฉีดไม่โดนระบบรากเขานะครับตัวนี้ต้องต้องปรึกษากับแอดเป็นกรณีพิเศษแต่ถ้าเป็นนาข้าวเป็นอ้อยพวกนี้นี่ใช้ได้เต็มที่เลยนะครับไม่มีปัญหาเลยนะครับค่อนข้างดีนะครับเป็นสารอะไรเป็นอะมิโนไพราลิดโพแทสเซียมเอาไปบวกกับไตโคเพอร์ความเข้มข้นเปอร์เซ็นต์อ่า หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด บวกกับ สามจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ เนื้อเป็น อี ดับเบิลยู นะครับก็จะเป็นคล้ายๆอ่าเป็นอ่าครีมรูปครีมกึ่งน้ำมันประมาณนี้กึ่งน้ำมันนะครับถ้าเป็น อี ซี ก็จะเป็นน้ำมันไปเลยตัวนี้จะเป็นกึ่งน้ำมันมันจะออกเป็นเหมือนครีมครีมแต่มันไม่เหมือน เอส ซี นะครับมันจะมีความอ่าเขาเรียกว่าเหมือนเหมือนครีมที่มันลอยอยู่ในน้ำมันนะลองเอาไปใช้ดูแล้วกันนะครับค่อนข้างดีเป็นยาใหม่นะครับก็ท่านใดที่มีปัญหาก็ปรึกษาแอดได้มาแถมมันยังฆ่าใบกว้างได้หมดเลยนะในตระกูลนาเนี่ยโดยเฉพาะสโหนแดงเทียนผักปอดพวกนี้ในนาข้าวเก่งมากนะครับถ้าเป็นในไร่พวกไร่อ้อยนะครับก็จะเน้นไปที่เครือนะครับย้ำอีกทีมันสำปะหลังไม่ได้นะครับข้าวโพดไม่แนะนำนะครับอ่าโอเคผ่านไปนะครับ นี่นะก็มีสปอนเซอร์ด้วยเนาะอ่าเดี๋ยวก็ให้ให้ให้บริษัทมาจ่ายค่าสปอนเซอร์ด้วยแล้วกันนะครับโอเคนะครับแซวเล่นนะฮะก็ต่อไปเป็นโพสต์เรื่องของอ่าตัวนี้นะครับ เป็นยาหนอนตัวใหม่ของวงการนะ ยาหนอนตัวใหม่ของวงการเป็นตัวไหนนี่อ่านี่นะครับโนวานูรอนบวกอินด็อกสคาบนะครับก็จะเป็นสารในกลุ่ม สิบห้า บวกกับ ยี่สิบสอง เอ นะครับแล้วรูปครีมด้วยเปอร์เซ็นต์ความเข้มข้นนะ ห้าจุดหกเจ็ด บวกกับ สี่จุดแปดหก เอส ซี เป็นเนื้อครีมตัวนี้จะเป็นครีมข้นขาวเลยเวลาเขย่ามันจะดังบุ๊ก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 นะครับมันจะไม่ใสมันจะไม่ใสเหมือนน้ำนะครับตัวนี้มันจะเป็นครีมนะครับแล้วก็เป็นแถบน้ำเงินฉีดผ่าดอกได้สบายๆเลยนะครับถ้าเป็นในนาข้าวจะเหมาะมากเลยประมาณสัก ห้าถึงหก ไร่เนาะตัวนี้ก็จะเป็นพวกหนอนใบขาวหนอนกัดใบพวกนี้จะเหมาะถ้าถามว่าหนอนกอโอเคไหมก็ยังไม่โอเคเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเป็นหนอนใบขาวหนอนกัดใบพวกนี้นะครับหรือว่าหนอนทั่วๆไปหนอนเจาะก็ได้นะในพวกในกลุ่มผักต่างๆนะครับโอเคเลยฉีดผ่าดอกได้ด้วยเป็นยาเย็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ รูปครีมนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูคำถามบ้าง ตั้งไว้ตรงนี้นะอันนี้นะคำถามเกี่ยวกับ พีทอล่านะครับเป็นยาหนอนตัวใหม่ถามว่าคุณเกษมศรีนะครับถามมาหนอนข้าวโพดใช้ได้ไหมใช้ได้เลยครับหนอนข้าวโพดก็กลุ่มอ่าสิบห้ากับกลุ่ม ยี่สิบสอง เอ เนี่ยทางกรมวิชาการเกษตรก็แนะนำนะครับแล้วก็มันมาอยู่ในขวดเดียวเลยค่าตัวคุมไข่จบอยู่ในขวดเดียวก็โอเคเหมือนกันนะครับ อ่าคุณ ยุ ยุภาสุขนะครับสนใจผมก็ได้ให้ข้อมูลไปแล้วคุณฉันหรือเธอที่เปลี่ยนไปถามราคาเข้ามาคุณจิราพรถามราคาเข้ามานะครับ ก็บอกไปแล้วคุณปีชาอ่ะปีชาชานะครับปีชาชาอ่าโอเคผมอ่านถูกเนาะยาแมลงวีขาวเมื่อกี้ผมแนะนำไปแล้วนะครับก็ คุณ ลุงไทยชุมพรนะครับถามว่าหนอนเจาะฝักถั่วใช้ได้ไหมนะครับถ้าใช้ได้เอาหนึ่งขวดก็ได้ส่งยาไปให้แล้วนะครับเรียบร้อยนะครับคุณสุรางรอดไผ่นะครับก็ตามค่ะนะครับ คุณ กอโก้กิจสม สมบูรณ์สุขนะครับ หนอนกอเห็นบอกว่าหนอนหนอนกอตัวนี้ยังไม่เท่าไหร่นะพอได้แต่ไม่เท่าไหร่นะครับอ่าเพราะว่ามันจะเหมาะกับหนอนใบขาวกับพวกหนอนกัดใบมากกว่านะครับ คุณ เพนนิพานะครับถามเข้ามาว่าได้ทุกหนอนเลยไหมได้ทุกหนอนครับถ้าเป็นหนอนในกลุ่มพืชผักนี่ถือว่าโอเคเลยใช้ได้นะครับหนอนใยอาจจะต้องทดสอบนิดนึงนะครับยังไม่เคยทดลองทดลองในหนอนใยนะตัวนี้โอเคนะครับ คุณนันทิดาคำแผงนะครับขวดหนึ่งได้กี่ไร่อยู่ที่ว่าใช้ในพืชอะไรนะครับก็ประมาณเฉลี่ย ห้าหก ไร่นะครับคุณจิราพรมานอกถามราคาเข้ามาคุณอติรุธทองประเสริฐถามราคาเข้ามาถ้าถ้าท่านที่ถามราคาผมรบกวนนะครับว่าอยากให้ไปถามในข้อความดีกว่าเพราะตอนนี้แอดก็ได้บอกไปแล้วว่าเรื่องราคาเรื่องอาการโพสต์โปรโมชั่นอะไรพวกนี้มันจะทำให้ทางทางพี่มาร์คนะครับเจ้าของที่เรากำลังคุยกันอยู่เนี่ยนะเจ้าของ Facebook เนี่ยเขาเขาเขาจะขอคิดค่าโฆษณานะครับแล้วก็จะทำให้ไปบล็อกคลิปทำให้ท่านไม่เห็นคลิปของแอดด้วยนะครับพยายามไปถามหลังไมค์ inbox หรือโทรเข้ามาก็ได้นะครับอ่าหรือถามทางแชทมาก็ได้นะครับ หนอนคุณอติรุธหนอนใบข้าว หนอนใบขาวได้ไหมได้เลยครับตัวนี้เก่งเลยนะครับ คุณคำตาปาก กุดเลาะนะครับถามเข้ามาว่าชื่อสามัญอะไรบอกไปแล้วเนาะโนวานูรอนบวกอินดอกสคาบนะครับโอเคผ่านไปนะครับกับตัวนี้เรื่องต่อไปก็จะเป็นอ่าเป็นยาคุมในผักนะครับอ่ายาคุมในผักคู่นี้เนาะก็จะเป็นออกซี่ฟูเฟนบวกกับออกซาไดออซอลนะครับปกติผมก็จะขายคู่นี้ในผัก เทคนิคการใช้ก็ใช้ผสมกันสองตัวเลยก็ได้นะครับหรือเลือกใช้ก็ได้นะแต่ถ้าสองตัวมันจะได้หญ้ากว้างมากขึ้นนะครับ ชุดแบบนี้ก็จะมาได้ประมาณสัก ตีว่าประมาณ หกถึงแปด ไร่กำลังดีเลยนะครับ เต็มที่ไม่เกินสิบไร่ถ้าไร่นั้นไม่รกนะโอเคชุดแบบนี้ก็จริงๆก็จะมีชุดห้าร้อยซีซีด้วยนะครับแต่วันนี้ไม่ได้หยิบขึ้นมาให้ดูเนาะโอเคถ้าท่านมีคำถามหรือข้อสงสัยกับยาตัวนี้ก็ถามเข้ามาได้เนาะ อ่าเดี๋ยวลองมาดูคำถามได้นะครับอ่าคุณเกษมศรีเช่นเช่นเช่นเดิมนะครับเข้ามากดเยี่ยมให้นะครับคุณชนทิชานะครับแนะนำหน่อยค่ะจะปลูกพริกพอดีก็อย่างที่บอกใช้ผสมกันอัตราก็อย่างละหนึ่งร้อยซีซีก็ได้หรืออย่างละแปดสิบซีซีก็ได้นะครับต่อน้ำยี่สิบลิตรก็ฉีดนะครับคู่อย่างเงี้ยก็ประมาณแปดไร่ไม่เกินนะ ถ้าเป็นชุดเล็กก็ สามถึงสี่ ไร่นะครับก็ฉีดคุมก่อนสักห้าวัน สี่ห้า วันขึ้นไปนะครับ ห้าถึงเจ็ด วันกำลังดีเนาะแล้วค่อยปลูกพริกได้นะครับ อ่าโอเค อ่าเรียบร้อยนะครับคำถามตรงนี้ใครมีปัญหาเรื่องการคุมหญ้าในผักก็มาถามผมได้แล้วก็จะแนะนำยาให้เนาะ อ่าผ่านไปครับมีคำถามอะไรมาอีกไหมเดี๋ยวดูก่อนนะครับอ่าคำถามตรงนี้ อ่ามีคุณประเสริฐ มัดแม่นนะครับถามว่าเทปเปกินะครับก็คือตัวนี้นะครับจะใช้คู่กับอะไรดีนะครับถ้าให้ดีเลยนะผมแนะนำไพมิโทซีนนะครับใช้คู่กันเนี่ยสุดยอดแล้วนะครับกลุ่ม เก้า บี บวกกับกลุ่ม ยี่สิบเก้า นะครับประมาณนี้นะครับโอเค ไปต่ออีกนิดนึงอ่ะยาคุมเลนในนาข้าวผมได้แนะนำไปแล้วนะครับวันก่อนสารเพชรทีละคอตัวนี้มาตรฐานจากอ่า อิสราเอลนะครับขวดหนึ่งประมาณสักสี่ไร่นะครับไม่เกินห้าไร่ประมาณนี้สี่ไร่กำลังดีนะครับคุมเลนเนาะใครที่หว่านข้าวแบบเลนก็จะมีตัวยาคุมเลนตัวนี้จำหน่ายในเพจนะครับโอเคคำถามไม่มีเนาะกลุ่มนาข้าวเนี่ยเออผมสงสัยมากเลยนะครับทั้งทั้งที่ผู้ติดตามที่เป็นกลุ่มนาข้าวอ่ะในเพจผมค่อนข้างค่อนข้างเยอะนะแต่คำถามอ่ะถามมาน้อยมากเลยอยากจะให้ถามกันเข้ามาบ้างนะครับอ่าส่วนใหญ่จะแอบมาซื้อยา <laughs> ทักแชทเข้ามาหลังไมค์มาแอบซื้อยาจะมากกว่าเนาะโอเคเดี๋ยวเราลองดูอีกสักนิดนึงนะครับว่ามีคำถามอะไรอีกบ้างนะครับยังพอมีเวลานะครับ อ่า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 โอเคมีคนถามเข้ามาเรื่องของอ่ายาคุมในข้าวโพดและในในมันสำปะหลังเป็นตัวใหม่นะครับหลังจากที่ท่านหยอดข้าวโพดปุ๊บนะครับหรือปักมันปุ๊บมันยังไม่แตกข้าวโพดยังไม่งอกขึ้นมานะครับแนะนำชุดนี้เลยถ้าท่านที่มีปัญหาพวกหญ้าใบกว้างพวกหญ้ายางอะไรพวกนี้นะครับผักโขมอะไรพวกนี้เยอะนะครับแล้วก็มีตระกูลหญ้าขนหญ้าขโยงเยอะเนาะแนะนำคู่แบบนี้เลยครับชุดหนึ่งอย่างเงี้ย สามไร่นะครับขวดหนึ่งเนี่ยใส่ไปเลยแล้วก็ใส่นี่สามซองนี่ซองละไร่เนาะมันก็จะพอดีสามไร่พอดีทั้งใบแคบใบกว้างในข้าวโพดในมันสำปะหลังค่อนข้างโอเคเลยนะครับถือว่าใช้ได้นะครับเป็นเป็นฉีดแห้งๆได้เลยก็คือหลังจากที่ท่านหยอดข้าวโพดแล้วก็ ปักมันมันยังไม่แตกฉีดทับได้เลยนะครับถือว่าเป็นยาใหม่ทางเลือกใหม่ที่ น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับโอเควันนี้ได้ความรู้กันไป ค่อนข้างครอบคลุมเนาะวันนี้อาจจะไม่มีเรื่องของพวกกลุ่มฮอร์โมนอาหารเสริมเท่าไหร่นะครับจะมีเรื่องของยาแมลงนะครับยาเชื้อราก็ไม่มีเนาะวันนี้จะเป็นยาฆ่าหญ้านะครับยาคุมหญ้าแล้วก็กลุ่ม สารป้องกันกำจัดแมลงโอเคนะครับวันนี้ สำหรับรายการตอบถามตามโพสต์ที่แอดมาทำให้ทุกวันก็คงได้ความรู้กันไปอย่างเต็มที่เนาะวันนี้ ถ้าท่านใดมีข้อสงสัยมากกว่านี้หรือลึกกว่านี้ก็ สอบถามเข้ามาหลังไมค์ก็ได้หรือจะมาทิ้ง คำถามไว้ที่ใต้โพสต์นี้ก็เรียนเชิญได้เลยนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับรับชมนะครับแล้วก็ขอบคุณทุก การกดถูกใจและยิ่งขอบคุณมากเลยถ้าช่วยแอดแชร์สักนิดนึงถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับโอเคแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ผมแท็กซี่และเพจ พี เอ็น เกษตร สองพันสิบแปด ภายใต้รายการคลินิกพืช by พี เอ็น เกษตร สองพันสิบแปด กับช่วงตอบถามตามโพสต์คงต้องลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ไปแล้ว